ต้องบอกว่าน้อยคนมากที่จะสามารถทำได้นะครับโอ้โหฮูเรียนอัลวาเรซครับผมสร้างประวัติศาสตร์ใหญ่เลยกวาดแชมป์รายการยักษ์ใหญ่ในฤดูกาลเดียวครับโอ้โหอายุยังน้อยทำได้นะครับมีไม่กี่คนที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ล่าสุดทางฮูเลียนอัลวาเรซครับกองหน้าตัวเก่งของแมนซิตี้เองสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่คว้าแชมป์ยุโรปแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยในประเทศรวมไปถึงแชมป์โลกภายในฤดูกาลเดียวกัน ก่อนหน้านี้มีนักเตะทั้งหมด 9 คนที่เคยได้แชมป์ยุโรปแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยภายในฤดูกาลเดียวกันแต่ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ได้ดับเบิลแชมป์ในประเทศ แข้งชาวอาร์เจนตินวัย 23 ปีอย่างอัลวาเรซเองจบฤดูกาลกับแมนซิตี้ในฐานะรองดาวซัลโวสูงสุดหลังกดไป 17 ประตูครับโดยลงเล่นเป็นตัวจริงน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของการแข่งขันที่สโมสรมีซะด้วย อัลวาเรซครับไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมรอบชิงชนะเลิศที่แมนซิตี้เฉือนอินเตอร์ไป 1-0 แต่ว่าก็ตามเนี่ยเขาได้สัมผัสถ้วยแล้วก็เหรียญแชมป์เหมือนกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับซึ่งช่วยให้ต้นสังกัดเนี่ยผ่านมาถึงการแข่งขันที่อิสตันบูลได้สำเร็จด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับอายุยังน้อยสร้างประวัติศาสตร์ครับเหนือกว่าใครในโลกนักเตะบางคนซุปเปอร์สตาร์บางคนยังทำไม่ได้ครับแบบฮูเลียนอัลวาเรสนะครับ แชมป์ยุโรปก็ได้แชมป์ลีกก็ได้แชมป์บอลถ้วยในประเทศก็ได้รวมไปถึงแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาอีกนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าได้ในฤดูกาลเดียวหมดเลยนะครับโอ้ยินดีด้วยสำหรับฮูเลียนอัลวาเรซครับเก่งจริงๆเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม